สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ CISSP Domain 5 นะครับ นั่นก็คือเรื่อง Identity and Access Management หรือที่เรียกสั้นๆว่า IAM เราจะมาดูกันว่าแนวคิดหลักๆ ที่ต้องรู้เพื่อเตรียมตัวสอบเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเคครับ นี่คือ 6 หัวข้อหลักที่เราจะมาคุยกันในโดเมน 5 นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างการควบคุมการเข้าถึงสินทรัพย์ ไปจนถึงเรื่องกลยุทธ์การพิสูจน์ตัวตน การเชื่อมต่อกับบริการอื่น กลไกการอนุญาตสิทธิ์ต่างๆ วงจรชีวิตของการจัดการตัวตน และสุดท้ายคือการนำระบบไปใช้งานจริง เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ครับผม มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย การควบคุมการเข้าถึงสินทรัพย์ คือต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มจากพื้นฐานที่แข็งแรงก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็คือการควบคุมนี่แหละ ทั้งแบบที่จับต้องได้หรือ physical และแบบที่จับต้องไม่ได้หรือ logical ทั้งหมดก็เพื่อปกป้องสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดขององค์กรนั่นเองครับ ทีนี้พอเราพูดถึง IAM เนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ข้อมูลใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันกว้างกว่านั้นมากเลย มันเป็นกลยุทธ์ที่ต้องมองแบบองค์รวมเลย คือครอบคลุมทุกอย่าง ตั้งแต่ข้อมูล ระบบ อุปกรณ์ต่างๆ ไปจนถึงแอปพลิเคชัน และที่สำคัญคือ รวมไปถึงตัวอาคารสถานที่ด้วยนะครับ อ่ะ ลองมาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเคสคลาสสิกที่อาจจะเจอในข้อสอบเลย สมมติว่าเรามี Data Center ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เราจะป้องกันสิ่งที่เรียกว่า piggybacking หรือก็คือการที่คนไม่มีสิทธิ์แอบเดินตามคนที่ได้รับอนุญาตเข้าไป จะป้องกันยังไงดีครับ และคำตอบที่เขาถือว่ามีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับเคสนี้ก็คือ การใช้ Man Trap ครับ ไอ้เจ้า Man Trap เนี่ย มันจะบังคับเลยว่าให้เข้าได้ทีละคนเท่านั้น แล้วเพื่อความชัวร์นะ เราก็เสริมด้วย Biometrics เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้การยืนยันตัวตนก็จะรัดกุมสุดๆ ไปเลย เอาล่ะ หลังจากที่เราจัดการเรื่องการเข้าถึงทางกายภาพไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนของโลกดิจิทัลกันบ้าง ในหัวข้อที่ 2 นี้ เราจะมาดูกลยุทธ์ที่ใช้ในการระบุตัวตนและพิสูจน์ตัวตนของผู้ใช้กันครับ หัวใจหลักของการควบคุมการเข้าถึงในระบบดิจิทัลเลยนะฮะ ก็คือกรอบการทำงานที่เรียกว่า A A A ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนมีผู้รักษาประตูอยู่ 3 ด่าน ด่านแรกเลยคือ authentication ถามก่อนเลย คุณเป็นใคร พิสูจน์ตัวตนมาก่อน พอผ่านด่านแรกได้ก็เจอด่านที่ 2 authorization แล้วคุณทำอะไรได้บ้างกำหนดสิทธิ์ไป และด่านสุดท้ายครับ accounting คุณทำอะไรไปแล้วบ้าง คือทุกอย่างที่ทำจะถูกบันทึกไว้หมดเลย แล้วนี่ก็คือปัญหาคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งเลยที่เราเจอกันบ่อยมากๆ แค่รหัสผ่านอันเดียวโดนขโมยไป ก็สามารถทำให้ทั้งระบบถูกเจาะได้เลยคำถามคือ แล้วเราจะป้องกันเรื่องแบบนี้ได้ยังไง คำตอบของเรื่องนี้ก็คือ Multi-Factor Authentication หรือ MFA นั่นเองครับ นี่คือการป้องกันที่ทรงพลังมาก เพราะมันไม่ได้ใช้แค่ปัจจัยเดียวไงครับ แต่มันบังคับให้เราใช้หลักฐานยืนยันตัวตนอย่างน้อย 2 อย่าง จากคนละหมวดหมู่กัน อย่างเช่น สิ่งที่คุณรู้ก็คือรหัสผ่าน ต้องใช้คู่กับสิ่งที่คุณมี อย่างเช่น โทเค็นหรือโทรศัพท์มือถือ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณเป็นอย่างลายนิ้วมือ แค่นี้ก็ทำให้แฮกเกอร์ทำงานยากขึ้นเป็นกองแล้วครับ และนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุดของ MFA คือต่อให้แฮกเกอร์ได้รหัสผ่านของเราไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังไปต่อไม่ได้อยู่ดี เพราะมันจะติดด่านที่ 2 คือต้องมีโทรศัพท์เรา หรือต้องมีลายนิ้วมือเราด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้ว รหัสผ่านที่ขโมยไปก็แทบจะไร้ค่าไปเลย โอเคครับ มาถึงหัวข้อที่ 3 คือในโลกปัจจุบันเนี่ย องค์กรต่างๆ ไม่ได้ทำงานแบบโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ เราต้องมีการเชื่อมต่อกับบริการอื่นๆ มีพาร์ทเนอร์ ดังนั้นการจัดการตัวตนมันก็เลยต้องขยายขอบเขตออกไปนอกองค์กรด้วย ซึ่งแนวคิดนี้แหละครับที่เราเรียกว่า Federation ทีนี้มันมี 2 คำที่คนมักจะสับสนกัน คือ SSO กับ Federation ต้องแยกให้ออกนะครับ SSO หรือ Single Sign-On เนี่ย มันคือการล็อกอินครั้งเดียวแล้วใช้ได้หลายแอป แต่เป็นการใช้งานภายในองค์กรของเราเอง ส่วน Federation หรือ FIM เนี่ย มันคือการที่เราเอาตัวตนของเราไปใช้กับบริการขององค์กรอื่น ที่เป็นพาร์ทเนอร์กัน เหมือนเป็นการขยายความเชื่อใจข้ามองค์กรนั่นแหละครับ แล้วไอ้การขยายความเชื่อใจข้ามองค์กรที่ว่าเนี่ย มันจะทำได้ก็ต้องมีมาตรฐานกลางรองรับถูกไหมครับ ซึ่งมาตรฐานหลักๆ ที่เราใช้กันอยู่ก็จะมี SAML มี OAuth แล้วก็ OpenID Connect พวกนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกลางคอยแลกเปลี่ยนข้อมูลการยืนยันตัวตน แล้วก็สิทธิ์ต่างๆ อย่างปลอดภัย เอาละครับ หลังจากที่เราพิสูจน์ตัวตนเรียบร้อยแล้วว่า คนนี้เป็นใคร คำถามต่อมาก็คือ แล้วคนคนนี้จะเข้าถึงอะไรได้บ้าง ซึ่งในหัวข้อที่ 4 นี้เราจะมาดูกันครับว่ามันมีโมเดลในการกำหนดสิทธิ์หรือ authorization แบบไหนกันบ้าง ตารางนี้สำคัญมากเลยนะครับสำหรับการสอบ มันคือการเปรียบเทียบโมเดลการควบคุมการเข้าถึงแบบต่างๆ เริ่มจาก DAC อันนี้จะยืดหยุ่นหน่อย ให้เจ้าของข้อมูลจัดการสิทธิ์เองเลย ถัดมาคือ MAC อันนี้จะตรงข้ามเลย คือเข้มงวดสุดๆ ทุกอย่างถูกควบคุมจากส่วนกลาง มักจะใช้ในองค์กรที่ต้องการความปลอดภัยสูงมากๆ อย่างเช่นกองทัพ ต่อมาคือ RBAC อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดี คือให้สิทธิ์ตามบทบาทหรือตำแหน่งงาน และสุดท้ายครับ ABAC อันนี้จะซับซ้อนและยืดหยุ่นที่สุด เพราะมันใช้เงื่อนไขหรือ attribute หลาย ๆ อย่างมาประกอบการตัดสินใจ ลองนึกถึงโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนะครับ สมมติว่าเราอยากจะสร้างระบบที่บอกว่า ผู้จัดการฝ่ายขายจะอนุมัติออเดอร์ได้ ก็ต่อเมื่อออเดอร์นั้นมาจากเขตการขายของตัวเอง และยอดเงินต้องไม่เกิน 1 ล้านบาท เห็นไหมครับว่าเงื่อนไขมันเยอะ แล้วเราจะทำระบบแบบนี้ได้ยังไง คำตอบก็คือต้องใช้ ABAC หรือ Attribute Based Access Control ครับ เพราะนี่คือโมเดลเดียวที่ทรงพลังพอที่จะเอาคุณลักษณะหรือ Attribute หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของผู้ใช้ คุณสมบัติของข้อมูล หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่กำลังใช้งานอยู่ มาประเมินร่วมกัน เพื่อตัดสินใจแบบ Real Time ได้เลย มาถึงหัวข้อที่ 5 นะครับ คือการจัดการตัวตนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วจบกันไปนะครับ ไม่ใช่เลย มันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง เป็นวงจรชีวิตที่จะดำเนินไปพร้อม ๆ กับการเดินทางของพนักงานคนหนึ่งในองค์กร ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงวันสุดท้ายที่ลาออกไปเลย ซึ่งวงจรชีวิตนี้มันจะมี 4 ขั้นตอนหลักๆ ครับ เริ่มต้นเลยคือ provisioning ก็คือตอนที่พนักงานเข้ามาใหม่ เราก็ต้องสร้างบัญชีให้ แล้วก็ให้สิทธิ์ที่จำเป็นสำหรับเริ่มงาน จากนั้นก็ต้องมีการรีวิวเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อคอยดูว่าสิทธิ์ที่ให้ไปมันยังเหมาะสมอยู่ไหม มากเกินไปหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดมีการย้ายตำแหน่ง ย้ายแผนก ก็จะเข้าสู่ขั้น transition คือต้องมีการปรับเปลี่ยนสิทธิ์ให้เข้ากับหน้าที่ใหม่ และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ deprovisioning คือตอนที่พนักงานลาออก เราต้องยกเลิกสิทธิ์ทั้งหมดทันที เพื่อปิดความเสี่ยงครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญและเป็นจุดที่หลายองค์กรพลาดกันบ่อยที่สุด ก็คือตอนที่พนักงานลาออกนี่แหละ การเพิกถอนสิทธิ์จะต้องทำทันทีและต้องทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เพราะมันคือการกำจัดความเสี่ยงเรื่องการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตไปเลย เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ เอาล่ะครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราคุยเรื่องคอนเซปต์ต่างๆ มาเยอะแล้ว ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เทคโนโลยีหรือโปรโตคอลอะไรบ้างที่ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างระบบพิสูจน์ตัวตนเหล่านี้ขึ้นมา 2 ตัวหลักๆ ที่เรามักจะเจอก็คือ Radius กับ TACACS Plus นะครับ ข้อแตกต่างที่ต้องจำให้ได้เลยก็คือ Radius เนี่ยมันจะรวม Authentication กับ Authorization ไว้ด้วยกัน ส่วนใหญ่เราจะใช้กับการเข้าถึง Network ทั่วไปอย่างพวก Wi-Fi ในขณะที่ TACACS Plus เนี่ยมันจะแยกส่วนของ AAA ออกจากกันชัดเจนเลยทำให้ควบคุมได้ละเอียดกว่ามาก ก็เลยจะนิยมใช้กับการบริหารจัดการอุปกรณ์เครือข่ายโดยตรง อย่างพวกเราเตอร์หรือ Switch ครับ และอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าใครทำงานกับระบบของ Microsoft จะต้องรู้จักแน่นอน นั่นก็คือ Kerberos ครับ นี่คือโปรโตคอลที่ทำงานโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Ticket หรือตั๋ว ในการยืนยันตัวตน มันเป็นหัวใจหลักของ Active Directory เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูงมาก สามารถป้องกันการโจมตีแบบ Replay Attack ได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของโดเมน 5 นะครับ จะเห็นได้ว่าการจัดการตัวตนและการเข้าถึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ที่ทำแล้วจบไป แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในอนาคตที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมต่อถึงกันหมด นิยามของคำว่าตัวตนมันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน แล้วเราจะมีวิธีปกป้องมันได้อย่างไร